ก็ยางแท่นเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมจะบอกว่า จะขาหักเพราะยางแท่นเครื่องตัวนี้ครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ออกตัวที่สนามแข่งอะผมเป็นคนขับ ไม่ใช่คันนี้นะผมพูดถึงคันอื่นครับ ยางแท่นเครื่องตัวนี้ที่เขาต้องขึ้นเป็นเหล็กอะ ยางมันไม่สามารถที่จะรองรับได้นะแล้วเวลามันขาดอะ ผมเคยเจอจากประสบการณ์ผมอะคือเกียร์ครับ พอยางตรงนี้ขาดครับ ข้างไหนข้างหนึ่งไม่รู้อะมันมีอยู่สองข้างเนี่ย ถ้าขึ้นเป็นเหล็กอย่างเงี้ยเป็นแท่นอย่างเงี้ยก็จะจบสุดครับ แต่รถมันก็จะสั่นหน่อย ที่ประสบการณ์ที่เจอก็คือเวลายางแท่นเครื่องมันขาดอะก็คือเครื่องกับเกียร์มันหมุนพร้อมกันเลยครับมันกระแทกขาเก็บขาเก็บโดนขาข้างซ้ายผมมาจังหวะที่ผมนั่งขับอยู่เงี้ย เนี่ยครับ ปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับ ดูไปฝั่งนู้น เนี่ยครับ ปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับนี่ มันจะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขา ทุบหลบหรือเปล่านะ แต่ถ้ามัน สะบัดอะคันเกียร์มันจะตีขาช่วงนี้ไงถ้านึกภาพออกอะปั๊บ ถ้ามันไม่โดนตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้รับไม่ไหวก็จะฉีกไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ล้อครับก็คืออีกคันหนึ่งเขาทำเต็มนะ คันนี้ภายในไม่อยากเลาะเยอะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ได้ไล่เบาเยอะนะครับ แต่ผมแอบเห็นนิดนึง นี่ครับ ชิปเลย เข้าใจว่าเหตุผลนี้ทำเพราะอะไรนะ นี่ครับดูการไล่แหบ การงัดมีหมด รัดแนว นี่ครับรูกระบะไม่อยู่ตรงที่เดิมเห็นไหมครับ เป็นการขยับกระบะให้มันมา ข้างหน้าอีกครับ จุดกลางเพลาครับเพราะคันนี้ผมดูแล้วถ้าเกิดย้ายกระบะขนาดนี้ ล้อมันจะอยู่ตรงกระบะเดิมอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ล้อมันจะต้องถอยมาอยู่ถอยหลังมาอย่างนี้ครับ แต่นี่แอบย้ายเข้ามาครับ แอบย้ายเข้ามาก็คือมีการย่นเพลาเข้ามาแหละ ย่นเพลาย่นกระบะเข้ามาครับ แต่ทำให้รถมันดูเหมือนไม่ย่นไง ดูทรงเหมือน ปกติไง ประมาณนั้น ผมละเหลาซะหมดเกลี้ยงหมดแล้ว <laughs> โอเคโอเคฝากติดตามด้วยครับ คันอื่นต่อไปก็จะมาเล่าให้สู่กันฟังอีกครับงานนี้ก็จบแล้วครับ ขอส่งงานก่อนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเห็นหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี ฝากติดตามด้วยครับ